ทางสายกลางนี้ไม่ใช่การทำอะไรครึ่งครึ่งกลางกลางๆ แต่มันคืออริยมรรคมีองค์8คือการมีความเห็นที่ถูกต้อง การปฏิบัติที่ถูกต้อง และจิตใจที่ตั้งมั่นอย่างถูกต้อง และเมื่อเดินตามทางนี้ พระองค์ทรงค้นพบความจริงอันประเสริฐ4ประการ หรือที่เราคุ้นหูกันว่า อริยสัจสี่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนา ความจริง4ข้อนั้นคือ ข้อที่1ทุกข์ ความจริงว่าด้วยความทุกข์ การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพราก ความผิดหวัง ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ ข้อที่2สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ตัวการร้ายคือตัณหา ความทะยานอยาก อยากได้ อยากเป็น หรือแม้แต่ความไม่อยากเป็น ข้อที่3นิโรธ คือความดับทุกข์ คือภาวะที่ตัณหาดับสนิท ไม่เหลือเชื้อ นั่นคือนิพพาน และข้อที่4มรรค คือหนทางดับทุกข์นั้น พระพุทธองค์ทรงยืนยันหนักแน่นว่า พระองค์รู้แจ้งในความจริง4ข้อนี้อย่างชัดเจนที่สุด ไม่มีความสงสัยใดๆหลงเหลืออยู่อีกแล้ว